กำลังจะรีวิวรถนะครับ ลูกค้ามาพอดี ก็จะได้ส่งมอบรถแล้วก็พร้อมอธิบายการใช้งานไปเลยนะครับสวัสดีครับพี่ออสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คันนี้นะครับพี่ออสจองคิวไว้ตั้งแต่ประมาณกลางเดือน ธันวา นะฮะแล้วช่วงระหว่างรอเนี่ยเขาก็ไปทำสีรถนะครับแล้วก็ไปเก็บเครื่องเก็บอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ระหว่างรอ แล้วก็ได้คิวมาเมื่อ ต้นเดือนมีนาคม นะครับวันนี้วันที่3วันที่1นะครับเข้ามาวันที่9มีนานะฮะเสร็จวันที่1เมษาก็ ใช้เวลาทำประมาณ20วันประมาณ23วันนะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวกัน ข้างในนะครับสวัสดีครับเอ็มช่อง SlowDrive นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมภายในกันนะครับคันนี้เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าออกแบบมานะครับก็ดีไซน์ แปลกใหม่เลยเตียงอยู่ด้านหน้านะครับ เราจะขึ้นทางนี้มันก็ได้ก็ขึ้นถึงก็กระโดดนอนได้เลย นะ พอเตียงอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราก็ทำลิ้นชักอะไรเก็บของได้เยอะ แล้วก็ที่นอนเนี่ยออกแบบเป็นสีส้มนะครับลูกค้าบอกว่าต้องการสีเขียวแล้วก็สีส้มเนี่ยให้เข้ากับตัวรถเราก็ไม่รู้ว่าสีส้มมันจะไปอยู่ตรงไหนก็เลยเลือกที่เป็นเบาะสีส้มนะฮะก็มันจะดูไม่ฉูดฉาดเกินไป แล้วก็เบาะแบ่งเป็น2ตอน ข้างในนี้ยังเก็บของได้ทั้ง2ห้องนะครับ ห้องใหญ่ๆเลย ตรงนี้อีกห้องหนึ่ง แล้วก็มีตู้แบ่งเก็บของ3ห้องนะเป็นสีเขียวอีกแล้วนะครับ คันนี้คันที่5คันที่5ของปีนี้ทำเขียวไปแล้ว3คันนะครับ เดี๋ยวแล้วก็หัวเตียง เราก็ประดับ ไฟนะฮะให้เป็นเหมือน ไฟหัวเตียงกลางคืนจะได้สวยๆสลัวหน่อย ตีครอบแอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ อันนี้ก็จะเน้นขึ้นลงด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราก็ทำเป็นเหมือนการใช้งานส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็จะยืนใช้งานจากด้านนอกรถได้ก็สะดวกดีครับไม่ต้องไปก้มเงยๆในรถนะฮะตู้เย็นขนาด50ลิตรนะครับฝาบนอันนี้ลูกค้าเลือกนะฮะเราก็จะใช้วิธีโดยการเปิดฝาบนเนี่ยแหละครับ ทีนี้ ด้วยเนื้อที่ที่จำกัดเนี่ยครับตู้เย็นเนี่ยมันจะเอาออกมาไม่ได้แล้ว นะครับถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องเอาตู้เย็นออก ตู้นี้ ตู้อ่างล้างหน้าเนี่ยสามารถยกถอดออกมาได้เลยนะครับเพื่อเอาตู้เย็นออกนะแต่คาดว่าก็คงจะไม่ค่อยได้มีโอกาสเอาออกมาหรอกครับ ทีนี้ส่วนอ่างล้างหน้านะฮะ ก็ยืนใช้งานตรงนี้ได้เลย นะก็สะดวกสบายล้างหน้าตรงนี้ได้นะ ติดโคมไฟไว้ให้นะครับ ด้านในนะครับที่เก็บสุขภัณฑ์ ก็ยังมีลิ้นชักเก็บของด้วยนะ กั้นผนังนี้นะครับเพื่อที่จะแขวนแอร์ DC 24 โวลต์นะฮะก็ลงตัวครับแอร์อยู่ตำแหน่งนี้เป่ามาตรงที่นอนแป๊บเดียวเย็นฉ่ำเลยครับเปิดแค่ 25 องศานะครับประหยัดแบตด้วยแล้วก็ เย็นเร็วด้วยนะครับ ก็ธีมก็ออกแนว วินเทจเหมือนเดิมแหละครับ เราติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะฮะ บุฉนวนตีฝ้าเพดาน ก็ สำหรับ พี่ออสนี่ที่รอคิวนะครับระหว่างรอเนี่ยก็เอารถไปทำนะครับเราจะไม่เรียกรถเข้ามาจอดรอเอาไว้รถอยู่กับลูกค้าดีกว่านะครับถึงคิวค่อยเรียกเข้ามานะลูกค้าเขาจะได้มีเวลาไปเก็บงานเก็บส่วนงานของตัวรถด้วยนะฮะก่อนที่จะมาหาเราครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับรีวิวสั้นๆนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปเลยครับ โชคดีครับ ก่อนหยุดสงกรานต์นะครับก่อนออกเดินทางวันนี้นี่เราเตรียมตัว ออกเดินทางกันแล้ววันนี้ยังได้ส่งรถอีกคันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ ลูกค้าจะมารับนะฮะแต่ผมจะไม่อยู่แล้วผมจะฝากช่างชัยเอาไว้ส่งรถนะครับก็จะมีงานเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย นะ ก็พวกนี้เดี๋ยวใส่ตัวล็อกใส่อะไรพวกนี้ก็จบแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าดูแบบที่เราเคยทำก็ง่ายครับสีนี้เลยไม้ก็สีนี้เลยเพดาน ก็เอาแบบนี้เลยผ้าลายเบาะก็แบบนี้นะครับแต่ก็จะ ปรับเปลี่ยนกันไปตาม รูปแบบแต่ธีมเหมือนกัน คันนี้เป็น Rock and Roll Bed นะครับ ก็ปรับเป็นที่นอนได้นะ ระบบไฟอยู่ด้านล่าง แล้วก็แอร์หลังคาเขาติดตั้งมาเองนะครับเราก็มาเก็บงานเพดานให้ เดี๋ยวตู้เย็นจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตู้เย็นหายนะ หาไม่เจอ เดี๋ยวค่อยมาส่งให้ลูกค้านะครับ ก๊อกก็เป็น เข้าธีมครับ เป็นอ่างไม้ ก็ประมาณนี้ครับคันนี้เป็นรถ โม่งเล็กนะครับ ก็จัดได้ลงตัวนั่งได้นอนได้มีแอร์ อ่างล้างหน้าครบครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อวันนี้ไปชุมพรนะครับ เพื่อนๆถึงกันแล้วรอเราอยู่นะ เดี๋ยว <coughs> เราจะไปพักกลางทางที่ ประจวบ แอดเรานั่งรออย่างนี้ เดี๋ยวพร้อมออกเดินทางครับ